สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม MAGGOT Face ใช่โจ๊กผมอีกแล้ว คนเดิมนั่นแหละ ไม่ใช่ใครที่ไหน มาเริ่มจากเรามาเริ่มจากการดูการควบคุมกันก่อนดีกว่า วันนี้มาไวไปไวนะครับอ๋อมีเราเสียงด้วยเจ๋ง ไหนดูซิเคลื่อนไหว flashlight กดปุ่มเพื่อเลือกของ โอเค วิ่ง กระโดด มองไปข้างรอบ โอเค เกมนี้กระโดดได้ไป ไปเริ่มกันเลย โอ้อย่าบอกนะว่าเกมล่ม อ่าไม่หรอก <laughs> โอ้ มีผู้คนมากมายหายไปในตลอดเวลาที่ผ่านมา พี่สาวของฉันเคิร์สตี้ก็หายไปเหมือนกัน ชีเธอหายไปได้สองอาทิตย์ละสองอาทิตย์ก่อนละ ตอนนี้ฉันไปตามหาเขาด้วยตามไปหาเธอด้วยตัวเอง แม้แต่ตำรวจก็ยังหาไม่เจอ คิดดูละกัน maggot มันแปลว่าหนอนอะ MAGGOT Face แปลว่าไอ้หน้าหนอน แหมมาพูดแบบนี้แล้ว ถ้าเชิญไปทำธุรกิจนักแสดงด้วยคงไม่เลวใช่ไหมล่ะ <laughs> อุ้ยลงลงมาละ เค ไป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  ต้องไปไหนเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นบ้านข้างหน้านะ พี่สาวของฉันเหมือนจะหายมาแถวๆนี้ เห็นครั้งสุดท้ายที่เนี่ย แต่ที่นี่มันมีแต่น้ำนะ หืม หักเหรอ นากูไม่กลัวหรอก มันไม่ใช่เกมผีด้วยซ้ำอะนะ บางทีอาจจะมีใครที่อยู่ในบ้านนี้ได้เห็น เห็นเธอมาก่อน อ๋อมีไฟฉาย โอ้โห บรรยากาศมัน อ๋อ รู้เลยว่ากลิ่นอะไร ใครก็ตามที่ทำเมนูแบบนี้ขายรับรองว่าขายไม่ได้หรอกนะ การที่แกทำของขายก็ต้องทำขายให้มันดีๆ เชี่ยแล้ววะเนี่ยเนื้อเหรอ ใช่มีแต่เนื้อกับเนื้อแล้วก็เนื้อ มันจะเก็บเนื้อเยอะไปไหนเนี่ย แวบ ไม่มีอะไรแต่ดูเหมือนทั้งสองห้องจะเชื่อม จะเชื่อมกันนะโอ้ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ โอเค อะ โอ้เราตกมาข้างล่างฮะนี่อะไรเนี่ย ดูไม่เหมือนเลือดเลย เฮ้ยแต่โอ้ภาพเรามึนหัวอยู่นะ โอ้ เฮ้ยมีใครตัดลงกรล็อกประตูให้ด้วยขอบคุณ รู้สึกปลอดภัยสุดๆไปเลยเหมือนมีการ์ดคอยเฝ้าระวัง ซ้ายขวาร้ายซ้ายดีไปซ้าย อืมไม่มีอะไรนะ เอ๊ะทางมันเชื่อมต่อกันนี่ มันมาทางซ้ายแต่แรกก็ถูกแล้วทำไมมันดูเหมือนท่อระบายน้ำเลย อ๋อมีประตู ไปรีบไปกันเลย วันนี้ไม่อยากอัดนานไปไปไปลงท่อ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ใช่ โหท่อโคตรใหญ่เลยอ่ะ มันจะมีพวกจระ โอ้ พี่นิ่งๆแป๊บ ขอถ่ายรูปก่อน เออนี่แหละพี่เหมาะมากเลยพี่สนใจไปเป็นนายแบบไหมท่านั่งพี่มันแบบ เอ้าเป็นศพเหรอ นะเป็นนายแบบอยู่เนี่ยขยับตัวอยู่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจำพี่ไว้นะพี่จะเป็นโมเดลตัวโปรดผมเลยนะ ท่านั่งพี่มันสุดยอด ไปไปหานักแสดงคนอื่นกันต่อดีกว่า วันนี้เรามาออดิชั่น อะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยตกใจหมด <laughs> เอ้ายังไม่ตายนี่เรา โหถ้าแบบนี้ผมไม่ให้พี่ผ่านนะแต่ถ้าพี่ไปเล่นหนังผีอะผมสมซื้อแล้วพี่ ไปไปไป อันนี้อะไรเนี่ย โอ้เปิดได้ด้วย โอ้ไม่นะกลับไม่ได้ โอเค ดูเหมือนว่าเดินครั้งเดียวแล้วจบเลยสินะ อะไรเขียวๆเอ้ยมีเสียงคนร้องไห้ เป็นนักแสดงหนังดราม่าแล้ว โอ้ เนี่ยคนที่ร้องไห้แบบเนี้ยเขาเป็นนักแสดงที่เก่งมากเลยนะรู้หรือเปล่า การที่เขาจะร้องไห้แบบนี้ได้มันต้องคั้นออกมาจากจิตใจจริงๆความกลัวจริงๆปุ่มเพดานที่เปื้อนเลือด แหมที่กดแน่เลยกดเลย เอออย่างนั้นแหละพี่ แสดงความกลัวไหมเห็นหน่อยเออบทขยี้ไง โอ้โห รู้ถึงความกรุบกรอบ ไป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 โอ้พี่เขาเล่นมายากลได้ด้วย น่าซื้อตัวจริงๆโอเคเราคงไม่ต้องดูแล้วล่ะมันไม่เหลืออะไรให้ดูแล้วอะเหลือแต่แผ่นแบนๆ ทางซ้ายนี่คืออะไรนี่ อ่ะก็ต่อทางขวาไม่ใช่เหรอ ไม่ต่อฮะ โอ้นี่มัน โอ้ ไม่นี่ไม่น่าใช่พี่สาวมึงหรอก สภาพดู มีป้ายคนหายเต็มไปหมดเลย ที่นี่มันยังไงกันเนี่ย ไม่ใช่ที่ออดิชั่นนักแสดงเหรอ ไม่สิที่ออดิชั่นนักแสดงไม่น่าใช่แบบนี้ ไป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 ตามหานักแสดงคนถัดไปกันดีกว่า เราได้อะไรมาแล้วแล้วนะโมเดล ได้นักแสดงหนังผีแล้วก็ นักแสดงสายร้องไห้กับมายากล โอ้การตกแต่งฉากของที่นี่ดีนะ prop สวย prop สวย โอ้โดยเฉพาะคนนี้ยังดูแดงสดอยู่เลยเหมือนเพิ่งผ่านมาไม่นาน อืมไม่เหมาะโมเดลไม่ควรก้มมากขนาดนั้นมันไม่ดีต่อหลังมันจะส่งผลในอนาคตระยะยาว ประตูล็อก ต้องไปอีกทางหนึ่ง ไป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  อืมถ้าประตูว้า โอ้ยแม่งเอ้ยตกใจหมดละ โอ้ยหัวใจวาย โอ้ โห เอ้าเรามาอยู่ที่เดียวพี่นักแสดงคนนั้นแล้วไปไปไปพี่ออกไปดีก่อน เรารู้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ค่อยไป ไม่ต้องรีบ ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง ระแวงไปเอง โอเคโอเค ดูเหมือนว่าเราจะโดนนักแสดงที่ อืมตกใจอันนี้ตกใจนักแสดงที่ถือกรรไกรคนนั้นไล่ตามอยู่ หรือเขาเป็นช่างตัดผ้าวะ ก็หมายความว่าที่นี่มีครบหมดเลยดิ ที่นี่มีครบหมดเลยเนาะทั้งแบบคนจัดส่วน prop คนแสดงในสายต่างๆ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มค่า เหมาะจ้างมาออดิชั่นมากเลยอะ เมื่อกี้เขาแทงมาตรงไหนมองไม่ทัน ไปไปไป แทงมาอีกไหมพี่ มันได้ feel หนังสยองขวัญดีผมชอบนะ ไม่ใช่งั้นก็ไปตรงนี้แหละ ไป โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้โหบรรยากาศ สุดยอดไปเลยพี่ การสร้างบรรยากาศแบบนี้นี่มันแจ่มจริงๆกลิ่นแมลงวันชัดเจน นี่อะไรเนี่ย โอ้ของประกอบฉากสวยนะเนี่ย ทำเหมือนแขนคนจริงๆเลยไปไปไป เรามาตามหาพี่สาวที่หว่าพี่สาวเราอยู่กองออดิชั่นนี่แหละจำได้ทิ้งที่อยู่ไว้แบบนั้นน่ะรู้อยู่หรอก ทางซ้ายนี่ไปไหนเนี่ย โอเคโอเค ซ้ายขวาไม่มีอะไรเนาะ เนาะเออไม่มีอย่ามีเลย เอาก็เชื่อมมาทางนู้นนี่ โอเค โอ้ยเสียงดัง รีบไปดีกว่า เสียงดัง โอ้ หูแทบแตก อ้าวเราออกมาได้แล้วแต่เราอย่าบอกนะว่านั่นคือพี่สาวเราอ่ะโอ้ พี่สาวเราแสดงเป็นอะไรเนี่ยแสดงเป็นพอประกอบฉากเองเหรอนึกว่ามาดัง โอเคกลับไปที่รถแล้วก็ไปอาบน้ำมันก็น่าอาบอยู่หรอกกองหนังบ้าอะไรทำไม สภาพมันเละอย่างนั้นอ่ะอ๋อเดี๋ยวนะ กูทำอะไรลงไปเนี่ย โอเคข้าคือผู้ผดุงรัฐผู้ผดุงความยุติธรรมผู้อยู่ในรัตติกาล ข้าคือการล้างแค้นข้าคือความยุติธรรมข้าคือแบทแมนไป ลงน้ำตรงนี้อาบไม่ได้เหรอก็ได้นี่ ไปไปไปกลับรถกลับรถ อืมมันเป็นสถานที่สำหรับถ่ายหนังผีที่ดีมากเลยนะรู้หรือเปล่าแบบมีทุกอย่างพร้อมอ่ะเราไม่ต้องเตรียมอะไรมาเองเลยอ่ะ เขาจัดฉากทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วเราก็แค่ นั่นอะไร ที่เราใช้ไม่เคยมีอะไรแบบนี้นะเว้ย อืม ตกใจนิดน้อย เล็กน้อยถึงปานกลางนี่เหรอไอ้หน้านอน มองเห็นได้ไงเนี่ย <laughs> จบแค่นี้ใช่ไหม โอเคดูเหมือนว่าเกมจะจบลงเท่านี้แต่รอดูอีกแป๊บหนึ่งเผื่อมี end credit โอ้จบแล้วโอเคขอบคุณที่รับชมมากวันนี้ผมลองเปลี่ยนสไตล์การพูดนิดหน่อยให้ดูเร็วขึ้น อาจจะ มีลิ้นพันบ้างแต่หวังว่าจะถูกใจนะบ๊ายบาย